ที่ได้เจอกับ Lovely ทุก
อะไรนะคะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อย
คนนะ เปิดโอกาสนี้สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับเหล่า Lovely เชิญได้เลย
ค่ะก็ มางานเปิดตัว Glycolic Bright Eye Serum นะ
นะครับพีพี
ก็สำหรับคนที่ไม่ได้เจอกันมาวันเขา
คะ เป็นน้องใหม่ของตระกูล Glycolic Bright ของ L'Oreal Paris ค่ะ
ดาวน์ละกันนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ก็เป็น Eye Serum ที่แบบ
Happy New Year ทุกคนละกันอาจจะแบบว่า late ไปหน่อย แต่ว่าก็ขอให้ปีใหม่มีแต่
ณิชาลองใช้มาแล้วเรารู้สึกชอบมากๆ แบบว่าเขารับประกันเลยว่าเขา
ครับผมก็ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอกับทุกๆคนตรงนี้เลยแล้วก็
ลดรอยหมองคล้ำใต้ดวงตาเนี่ย 49% ภายใน 2 สัปดาห์แล้วแบบเวลาใช้ก็จะรู้สึกเหมือนแบบ
อาจจะเดินไปแบบไปหาได้ไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่ว่าสามารถได้ถึงความรักจากทุกคนนะครับขอบคุณนะ
นอนเต็มอิ่มเพิ่มขึ้นมาอีก 3 ชั่วโมง
มันตอบโจทย์สำหรับคน
ครับ
ขอบคุณมากเลยฝากผลงาน
ที่ทำงานเยอะแบบเราแบบนอนไม่ค่อยพอ
หรือว่าก็ตอบโจทย์ทุกคน
หน่อยไหมมีอะไรให้เราติดตามกันปี
หรือ
เออ
2024 นี้ spoil
เปล่า
ได้เลยครับ
ให้ได้หน่อย
ก็จะมี
<laughs> หรือว่า
เพราะเรานอนไม่พอเพราะเรานอนไม่พอเหมือนกัน
เป็น ซิงเกิลใหม่
ใช่
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบจริง
เป็นซิงเกิลใหม่
ๆแล้วมันตอบโจทย์แทบจะทุกคนเลยล่ะค่ะ
แบบใหม่แบบสับ
เพราะว่าบางทีเราเลือกไม่ได้เนาะว่าเราจะแบบ
ก็จะปล่อยช่วงประมาณเป็นช่วงประมาณเดือน
นอนกี่โมงจะเซตเวลาตัวเองยังไงอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะ
กุมภาพันธ์ครับแบบว่าปลายปลายเดือน
จริงๆผิวดวงตาคนอาจจะ
ครับผม
นี่ยืด
ใช่ไหมอ่ะ
ละเลยไหมคน
ฮะ
ใช่คือแบบบาง
ใช่
มีนาคม
คนอาจจะคิดว่าแบบทาแค่เซรั่มมอยเจอไรเซอร์ก็พอแต่ว่าจริงๆแล้วแบบใต้
มีนาคมต้นๆแต่ว่าทำเสร็จเร็วเดี๋ยวปล่อยเลย
เฮ้ย
ดวงตาคือสำคัญมากๆ
นี่ยืดเส้นยืดสายรอแล้วจะมีท่าด้วยไหม
อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากความหมองคล้ำอ่ะ ก็คือ
ก็วันนี้ก็ไปซ้อมเต้นมา
ริ้วรอยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ใต้ดวงตาเป็นสิ่งที่บอกเราได้อย่างหนึ่งเลยอะว่าเราโทรมหรือไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยก็
spoil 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 อ่ะดีดีดีรอติดตามขอให้ งานแรกที่เราร้องเพลงนี้
เพราะฉะนั้น
ต้องให้ความสำคัญ
เพราะฉะนั้นตัวนี้มีอะไรหลาย
เราได้เจอกับ L'Oreal Paris แล้วก็พิธีกรเป็นแบมด้วย
อย่างที่ช่วย fresh ได้
ใช่ช่วย bright ช่วยเติมเต็มให้อิ่มให้ฟูให้สดชื่นขึ้นก็ต้อง
แล้วก็เจอ Lovely ทุกคนด้วยดีไหม <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วขอบคุณพี
ตัวนี้เลยค่ะ Glycolic Bright Eye Serum
พีดีใจที่ได้เจอแล้วก็แน่นอนครับ
ต้องไม่พลาดค่ะ
ฝากไว้ด้วยทุกคนกับ Glycolic Bright
อ่ะเปิดมาต้นปีก็งานรุมเลยเห รอ
เออ
Eye Serum ดีต่อตา
วันนี้ก็ฉ่ำ
วันนี้
แต่
มาก
ก็ฉ่ำ
พีพีมองมา
วันนี้ก็จะมา
เลย
ดีต่อใจเหลือเกินครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพีพีกฤ
ก็ ดีค่ะขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
สนุกไหมคะแบบว่าวิ่งแบบต่อเนื่องแบบทั้งวันอะไร
bye bye
ขอบคุณครับสวัสดี
enjoy มาก
เจอ
ครับ
ก็เนี่ยเราทำงานหนักเราใช้
กันครับ เจอกันครับ
Glycolic Bright Eye Serum เราก็เลยทำงานได้ถึงเช้าจะหลด
ขอบคุณมากเลยครับทุกคนนะฮะมาถึงช่วงท้ายแล้วแต่อย่างที่บอกครับงานของเราเปิดสู่สาธารณะ
ค่ำแบบนี้เลย
เปิดศักราชใหม่มาคุณก็ปังเลยอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
แล้วนะครับ มากันได้จนถึง3ทุ่มกันเลยเปิดโหวตกันนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับ L'Oreal Paris Glycolic Bright
ค่ะก็ปังไปกับ L'Oreal Paris
Eye Serum พูดมาตั้งนานทุกคนอินกันเลยละไปซื้อกันได้ทุกช่องทางทั้ง
ตกลงคนได้หรือเปล่า
พูดถึงเรื่องงานหลายคนจับตานักแสดงในวิกพระรามสี่เออว่า
ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ราคาเพียงแค่ 799บาทเท่านั้น 20 มิลลิลิตร
อ่า
จะไปต่อหรือไม่ไปต่อณิ
บอกเลยว่า สายตา
ใช
ชาเป็นหนึ่งใน่นั้นลูกยังไงดี
นี่คือแบบว่า คือรอบดวงตาสดใส
เราเป็นหนึ่ง
เป็น
แน่นอน
ใน
หนึ่ง
นะครับพร้อม
เรา
ที่คนตั้งคำถามเหรอ
เจอกับทุกคนเลยจริงๆ วันนี้ผมแบมพิพัฒน์ครับลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาส
ที่ถูกจับตาว่า จะยัง
จะอยู่
หน้าสวัสดี
ไงดี
ต่อหรือจะยังไง
ครับ
ณิชามีมุมมองยังไงบ้างลูกยังไง
คือจริงๆของหนูก็โอเคก็ใกล้ค่ะใกล้แล้วอีกนิด
ค่ะ ใกล้ที่จะหมดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใกล้ที่จะหมดแล้วแต่ว่า คือจริงๆเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่ายังไม่ได้เข้าไปคุยอะไรแบบที่ชัดเจนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็
ค่ะ
มีละครกำลังจะ on กับช่องด้วย แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเออปีนี้เราก็อยากแบบลองอะไรใหม่ ๆ ลองแบบโปรเจกต์ใหม่ ๆ อะไรที่มันแบบท้าทายหรือว่าสนุกขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วย ก็จริง ๆ ก็ คือตอนนี้เป้าหมายมีแค่นั้นเลย คืออยากได้โปรเจกต์ที่มันแบบแตกต่างไปจากเดิมแล้วก็สนุกขึ้น แต่ว่าไอ้เรื่อง
ต่อไม่ต่อ
สัญญาหรือว่าต่อไม่ต่อเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ตัดสินใจเราก็ยังไม่ได้คิดเลย เพราะว่า
เออ
เอาจริงๆ ก็ยาก <chuckles> ค่ะ
ก็ยาก
การเออ
มีปรึกษาเพื่อนๆไหมแบบที่ออกไปแล้วไม่ต่อสัญญาอะไร
อืม
จริงๆยังไม่ค่อยได้ปรึกษาเลยค่ะ แต่จะชอบแบบ คือตอนเนี้ยแค่โฟกัสกับตัวเองว่าแบบปีนี้ทิศทางงานเราอยากแบบเดินไปทางไหนเราอยากได้อะไรใหม่ ๆ แบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือโฟกัสแค่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้คิดแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตก็ได้
แต่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนณิชารู้สึกว่ามันจะตัดสำหรับเรามันจะยากไหมในการแบบจุดที่แบบ
ยากแหละค่ะยากคือต้องคิดทบทวนให้ดีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า คือคงต้องปรึกษาแม่ปรึกษาผู้จัดการหลายๆคนด้วยอะไรเงี้ยคือแต่ตอนนี้มันโฟกัสแค่งานก่อนแบบโปรเจกต์ส่วนตัวอะไรเงี้ยที่เราอยากจะ
อ่า
go way ไหนมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่กับช่องสามก็ยังมีที่ยังทำอยู่หมายถึงว่าค้างอยู่
มีเดี๋ยวมีละคร on ปีนี้ด้วยค่ะใช่
อืมแต่ก็ยังอยากทำอะไรที่มันใหม่ขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับคุณ
เอ๊ะ
เออ ดู
เออ
จั่วมาแปลกๆแล้ว
คุณเพิ่มโยกตัวแรงขึ้นมา
เออเออ
ก็ คือ
อืม
เราติดตามดีกว่าเนาะ
คำถามมันล่อแหละว่า
เออ
เออ
รอติดตามดีกว่าใช่ค่ะคือ
ติดตามดีกว่าเนาะ
อ่า
รอ มีอะไรที่มันไปในทิศทางไหนเดี๋ยวอัปเดตดีกว่าเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้คิดอะไรแบบถึงตรงนั้นเท่าไหร่เราโฟกัสแค่แบบ
เดทการ
เรามีเป้าหมายอะไรในปีนี้อะไรอะค่ะ
แต่ปีนี้ณิชาดูพร้อมทำงาน
เออ
มากเนาะ
พร้อมมากค่ะ
ออกพร้อมออกตัวแรงแบบว่าเออ
พร้อมมากพร้อมพร้อมพุ่งพร้อมลุย
เออ
หรือปีที่แล้วคุณไปมูอะไรมาหรือเปล่าเขาถึง
มาก
<laughs>
ทำให้แบบต้นปีมาคุณปังเลย
เออมันเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลย
ก็ ถ้าอยากรู้ก็ DM มาก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
จริงเหรอ <laughs> พี่ดีจริงนะลูกอยากได้ข่าว
โอ้ไม่ใช่
<laughs> เราไปใส่นี้ด้วยหรือเปล่า
เออ
มาก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ก็จริงๆไม่ได้มูอะไรมากก็แค่
อืม อืม
ดูดวงแล้วก็ทำทุกอย่างตามที่หมอดูบอก
อ่า ดวงเขาว่ายังไง
โอ้
<laughs> อยากรู้นิดนึงกระซิบแบบหมอดูก็แบบเผื่อเขามีแบบอะไรนิดนึงที่ไม่
<laughs>
เขา
secret มากอ่ะเออ
อืม
ถ้าไม่ secret มากก็
จะแต่งงานอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะเรื่องนั้น
แสดงว่าถามแล้ว
ไม่ได้ถามด้วยค่ะ
<laughs>
แล้วหมอดูก็ไม่ได้ทักด้วยก็คือก็คงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้
อ๋อ ค่ะ เอาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเขาว่ายังไง
เออเออ
เออ
บ้างลูก
ก็โอเคค่ะก็
ค่ะเออ
อืม
จริงๆก็ จริงๆมันก็อยู่ที่เราด้วยเป็นหลักอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เชื่อจนไม่ทำอะไรเลยนั่งรออย่างเดียวอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็
เราด้วยเออ จ้ะ เออ
อยู่ที่เราอะว่าตัวเราพร้อมไหมตัวเราทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ค่ะ มีจุดไหนที่มันตรงกับเป้าหมายของเราดูแล้วอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ ไม่บอก <laughs> ก็
เออเออ
คิด อยู่จะบอกไม่บอกดี
เออบอกไม่บอกดีเดี๋ยว
เออหรืออาจจะกลัวไม่แม่นถือเคล็ดอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
หนูว่าก็เป็นเรื่อง personal ส่วนตัวดีกว่าแต่ว่าแล้วแต่ความเชื่อคนด้วยอะไรเงี้ย
อ่าเออเออเออ จ้ะจ้ะจ้ะเออต่อ
อืมมีได้ไปเสริมไปอะไรให้มันแบบปังมากกว่าเดิมไหมถ้าปังแล้วอย่างเงี้ยคุณเขาแนะนำไหม
จริงๆก็ทำบุญ
อืม
แบบคือเราเป็นคนชอบแบบทำบุญทำทานอะไรเงี้ยแบบถ้าให้หรือว่าช่วยเหลือใครได้ก็ทำอยู่แล้วอะค่ะก็
อืม อืม
อะไรประมาณนั้น
แต่
อย่างณิชาบอกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆในเยอะเนี้ยไม่ว่าอย่างเงี้ยคือแบบโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> น่ากลัว
เปล่า
ไม่ใช่แล้วบอกว่าน้องๆแบบว่าดูอยากหรือว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษอย่างอาจจะแบบเป็นหนังเป็นโปร
เออ อยากอาจจะหยิบจับอย่างอื่นอย่างเงี้ยป่ะ
เออหรืออาจจะไปเบื้องหลังอะไรแบบเป็นสมมติอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็อยู่ในวงการเนี่ยแหละค่ะก็อยากเอาจริงๆอยากเดินทางมากขึ้นด้วยแบบ
โตปีเนี้ย อ่า
เพราะว่าคือปีที่แล้วก็ค่อนข้างได้ลองอะไรใหม่ๆ
อืมเพราะว่า
เยอะมากแล้วเราก็เลย enjoy ค่ะ
บินต่างประเทศเหมือนกันในปีที่แล้ว
ใช่เรา enjoy กับสิ่งนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรา
อ่า
enjoy ก็เลยรู้สึกว่าปีนี้ถ้ามีโอกาสอะไรที่มันแบบเข้ามาแล้วเราได้ลองได้ทำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกน่าจะมันดี
ร่วมงาน global อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณนี้
แสเออ
จริงๆแบบ
แสดงว่
ก็
ได้หมดเลย
าเป้าโกอินเตอร์ของคุณต้องเยอะกว่าปีที่ผ่านมาใช่ไหม
เริ่มชัดแล้ว
อืม มันก็ชัดชัดมาตลอดแต่ว่า <laughs>
เออมันก็ชัดมาตลอด
ณิชาจะบินละค่ะอย่างเงี้ยเห
ไม่
เออ
รอ
ไม่ใช่คือจริงๆไม่ว่าจะ go inter หรือในประเทศไทยเราก็แบบ
ค่ะ
ขอแค่มันเป็นอะไรที่เรา enjoy เนาะเราก็พร้อมทำหมดไม่จำเป็นต้องแบบเมืองนอกอย่างเดียวอะไรเงี้ยเพราะจริงๆในเมืองไทยเราเองก็มีหลายๆอย่างที่สนุกแล้วก็น่าสนใจอะไรเงี้ยอืม
จ้ะ ได้ปรึกษาพี่โน่บ้างไหมคะเรื่องงานหรือว่าจริงๆแบบ ต่างคนต่างทำเลยหรือว่ายังไง
ยังเลยค่ะจริงๆเรื่องงานก็เป็นคนแบบ
เออ
passion งานกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะค่อนข้างแบบว่าเราถามตัวเองก่อนดีกว่าว่าเราแบบ
อ่า ค่ะ
อยากยังไงไปยังไงแล้วก็ลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากเป็นสาย
อ่าหลัง
support ให้กันมากกว่าใช่ป่ะ
ใช่ support คือเขาอยากทำอะไรเราอยากทำอะไรก็ลุยเลยเอาให้ได้เต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ตอบคำถามเรื่องเรียกแฟนอะไรไปวันนั้นมีกลับไปคุย feedback กันไหมคะว่าแบบเออ
เออคุณเป็นไงบ้าง
ก็กลับไปบอกเหมือนกันค่ะว่ารู้สึกเกร็งนะ
ค่ะว่า
<chuckles> คือแบบว่า คือเหมือน เราไม่เคยใช้คำนี้มันก็จั๊กจี้ดีเหมือน
เออ
เออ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 
กันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
จ้ะ
ก็แปลกไปอะไรอย่างเงี้ย
บอกพี่โน่ไหมว่าต่อไปเจอสื่อมวลชนพี่โน่จับเตรียมไหมว่าจะตอบว่าอะไรหรือพี่โน่คิดไหมเออ
ไม่เลยค่ะแค่เล่าให้ฟังว่าอุ้ยแบบวันนี้พอพูดออกมาแล้วรู้สึกเกร็ง <chuckles>
react พี่โน่เป็นไง
เขาก็ตลกค่ะเขาก็แบบเออก็
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดเขาได้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แสดงว่าเราลุ้นว่าวันที่พี่โน่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรกหลังจากที่เรียกเราว่าแฟนจะเป็นยังไงใช่ไหมลุ้น react เขาปะ
ก็ ต้องลองไปดูเขาค่ะว่าเขาจะ
เช็คคิวคุณโตโน่หน่อยค่ะ
อ่ะเช็คคิวเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะแต่ว่าเขินเขินไหมวันนั้นเขินไหมที่แบบต้องมาพูดอะไรสองตรงเนี้ยเออ
เขินนะคือพูดตรงๆก็ไม่ค่อยได้
เออ เวนี้เนาะ
อื
เออ
เหมือนมันก็ไม่ค่อยได้เขียนแคปชั่นอะไรแบบนี้
จ้ะ
เออเออเออ
<chuckles> แต่ตอนนั้นมันตลกอะค่ะก็เลยแบบก็เขียนเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แต่พอต้องมาพูดจริงๆแบบ
ค่ะ อ่า อ่า
จริงจังชี้แจงอธิบายก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำตัวไม่ถูก
แล้วพอตอนนี้เราอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยเราเรียกกันไงคุณแฟนหรือว่ายังไงคะอืม
ณิชา
อ่า
อ่าพี่โน่
พี่โน่
เฮียโน่
พี่โน่
อ๋อ
พี่โน่
ไม่เปลี่ยนเป็นคุณแฟนเหรอฮะหรือยังไง
ไม่ <laughs>
<laughs> มัน
ไม่มีศัพท์ปกติ
มันจั๊กจี้ <chuckles>
เออ มีศัพท์อื่นพิเศษไหมคุณ
เออมีศัพท์อื่นไหมอู้อย่างเงี้ย
อะ
ว้า
ยังไงนะ <chuckles> แสดงว่าใช้กับแฟนหรือเปล่า
อื ไม่มีแฟนค่ะ
อุ๊ย
ต้องบอกว่าคนไหน
อุ๊ย
คนมีแฟนอยู่ตรงนี้
อุ๊ย <laughs>
อ่ะต่อต่อค่ะอย่าให้ดาราถามนักข่าวค่ะ
<laughs> ต่อกับของเรา <laughs> อ่ะมีไหมมีแบบศัพท์
ก็
มีศัพท์แปลก
พิเศษไหมศัพท์แปลก
คือจริงๆก็มีที่พี่โน่เขาเรียกเรามากกว่าเพราะว่าคือเขาเป็นพี่โน่เราก็จะเรียกพี่โน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเรียกเราต้องบ้างพยาธิน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม เออ แต่เราก็จะรู้อัตโนมัติเลยถ้าเขาเรียกว่าต้องหรือว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เหมือนที่ทุกคนรู้ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็
โอเคไหมตองฉายานี้
โอเคค่ะจริงๆทั้งบ้านพี่โน่เรียกอย่างนั้นด้วยไม่ใช่แค่พี่โน่คนเดียว
เออ เรียกว่าเราว่าตอง แสดงว่าเราต้องไป
ใช่
ฉายแววหรือว่า
หนูว่า
อืม
ให้เขา
หนูก็เป็นคนคูลๆนะก็ไม่เข้าใจว่า
ตองยังไง
มันไปตองได้ยังไง <chuckles>
อ่า
อ่ะคนอีกเรื่องหนึ่งเลยเนาะเออพี่โน่เห็นไหมว่าพี่โน่บ่นแบบว่าน้อยๆตอนไลฟ์สดว่าเขาเพื่อนป่วยงานต้องถูกยกเลิก
เหมือนเพื่อนป่วย
อ๋อ
ไปหลายงานเลยคุณอืม
ก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่าเหมือน
อืม
ต้องทัวร์คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็
อืม
ช่วงนี้คนก็ป่วยเยอะเนาะแล้วดันเป็นแบบรอบตัวด้วยแล้ววันนั้นที่แต่หนูก็แอบตลกนิดนึงแต่ว่า
อืม อืมตลก
ก็เป็นห่วงนะคะคือแบบว่า ทีม วงดนตรีก็มีคนไม่สบายหลายคนแต่พอกลับบ้านไปก็
อืม
คนก็ไม่สบาย่
แม น้องสาวแล้วก็คุณลุงที่อยู่ในบ้านก็คือไม่สบายเหมือนกัน
ก็คือรอบตัวเขาป่วยหมดเลย
ก็ ใช่ค่ะจริงๆก็แอบเป็นห่วงแต่ก็ตลกนิดนึงที่แบบว่าวันนั้นเขาไลฟ์แล้วเขาพูดแล้วมันตลกดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาต้องย้ายที่อยู่ไหมณิชา
ไม่ไม่ไม่ค่ะตอนนี้ทุกคนโอเคแล้วค่ะ
อืม
เหมือนแบบป่วยแค่นิดหน่อยแต่ว่าเขาก็ระวังกันไว้ก่อนไม่อยากให้แบบคนทำงานต้องมาติดแล้วหยุดงานอะไรเงี้ย
อืมหลายคนแฟนๆเอาไปแซวไปพักบ้านคุณณิชาไหมคะ
เห็นไหมเห็นไหมที่เขาบอก
คนไปแซวแต่เออแต่เขาไปกักตัวบ้านคุณณิชาก่อน
กักตัวกักตัว
ไม่มีที่แล้วค่ะ
ไหม อ่
เออ
ที่มีแต่เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย
า อ่า
แต่ณิชาเห็นพี่โน่ตอบไหมที่เขาบอกว่าเดี๋ยว
เขาตอบน่ารักมากนะ
เขาตอบว่าไง
เออ
เราแต่งงานก่อน
เออ
อ๋อ
นี่เราเขิน
เอ้ย ค่ะก็รอก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้
เออ
เออ
ที่บ้านเรามีแต่เสื้อผ้ามีแต่กระเป๋าเต็มไปหมดเลย
จ้ะ
อืมอืมแต่ก็ให้กำลังใจสุขตอนนี้เขาคนเดียวที่ยังไม่ป่วยใช่ไหมคะ
เออดูแลสุข
ใช่ค่ะเขาแข็งแรงอยู่ค่ะ
โอ
ใช่ภูมิต้านทานดี
้
ดูแลสุขภาพกันเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs>